ตัวแม่ตัวมัมกลับมาทวงบัลลังก์แล้วค่ะ กับผลงานล่าสุดเพลง ROCKSTAR ของนักร้องสาวชื่อดังระดับโลก ลิซ่าลลิษามโนบาล หรือว่าลิซ่า BLACKPINK ค่ะ เพราะหลังจากที่มีการปล่อย teaser เอ็ม วี เพลงนี้ ก็พบว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตในประเทศไทย อยู่ใน เอ็ม วี เพลงนี้ด้วย นั่นก็คือเยาวราชนั่นเองค่ะ จนแฟนๆเนี่ยพากันชื่นชมลิซ่าค่ะที่ยังคงใส่ความเป็นไทย ลงไปในเพลงอยู่เสมอ และพากันเฝ้ารอติดตามว่า เอ็ม วี จะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ ล่าสุดช่วงเช้าวันนี้ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เอ็ม วี เพลง ROCKSTAR ที่แฟนๆรอคอย และคนทั่วโลกจับตามอง ถูกปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และหลังจากที่ เอ็ม วี ถูกปล่อยออกมาได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ยอดวิวใน YouTube ทะลุล้านวิวอย่างรวดเร็ว และกำลังพุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งแฟนๆค่ะและชาวเน็ตต่างเข้ามาพูดถึงเพลงนี้จนติดเทรนด์ X อย่างร้อนแรงเลยทีเดียว โดยเพลง ROCKSTAR เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด มีทั้งท่อน vocal และท่อนแรปที่ลิซ่าทำถึงมาก ติดหูสุดๆ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ คือการเต้นของลิซ่านั่นเอง ที่ทำเอาแฟนๆแห่ฮือฮากันยกใหญ่ เพราะเธอจัดเต็มทั้งท่าทั้ง inner ที่สมกับเป็น I'm a ROCKSTAR และรวมถึงฉากเอ่ยอะไรเอ่ยค่ะทำออกมาได้ดีสุดๆ ซึ่งแฟนๆเชื่อว่าหลังจากนี้สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตอย่างเยาวราชที่ฮิตสุดๆอยู่แล้วเนี่ยจะฮิตขึ้นไปอีกแน่นอน รวมถึงสถานที่ต่างๆใน เอ็ม วี เพลงนี้อีกด้วย เหมือนกับที่ลิซ่าเขียนไว้ในเนื้อเพลงค่ะ ที่มีคำว่า บี เค เค so pretty นั่นเองค่ะ